สวัสดีครับ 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 มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ บอกต่อเรื่องดีๆ ออมกับกอชวันนี้ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญครับ น้องเก็บออมรายงานตัวครับ ผมเป็นตัวแทนจากกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช หลายคนอาจสงสัย กอช คืออะไร และมีหน้าที่ทำอะไร เราไปทำความเข้าใจแบบชัดๆ ผมจะอธิบายให้ฟังครับ กองทุนการออมแห่งชาติเป็นหน่วยงานของรัฐ จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง โดยเริ่มเปิดกองทุนเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อส่งเสริมการออมให้กับแรงงานนอกระบบ หรือผู้ประกอบการอิสระ ซึ่งมีอยู่มากมายหลากหลายอาชีพ ที่ไม่มีสวัสดิการรองรับ อาทิ ลูกจ้าง ช่างฝีมือ ค้าขายออนไลน์ ผู้พิการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อปพร เป็นต้นครับ ได้มีเงินบำนาญใช้หลังอายุ หกสิบ ปีครับ ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้ เรามาดูว่าใครจะมีสิทธิ์ออมกับกอชบ้างครับ นั่นก็คือผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปี เป็นแรงงานนอกระบบหรืออาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษา ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อส อปพร อสม อช ลูกจ้าง เกษตรกร ค้าขาย ค้าขายออนไลน์ รับจ้างทั่วไป และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกหนึ่งครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีสิทธิ์สมัครได้แก่ สมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกรุงเทพมหานคร กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่น กองทุนสงเคราะห์ตามกฎหมาย ว่าด้วยโรงเรียนเอกชน ผู้ประกันตน มสามสิบสาม พนักงาน ลูกจ้าง มสามสิบเก้า ผู้ประกันตนเอง มีบำเหน็จบำนาญ มสี่สิบ ทางเลือกสองและสาม ผู้ประกันตนมีบำเหน็จ พนักงานบริษัท องค์กรรัฐวิสาหกิจ สมาชิกกอช จะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ไปดูกันครับ เงินออมสามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีครับ ได้รับการค้ำประกันผลตอบแทนจากการลงทุน ผลตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินออมทรัพย์ ได้รับเงินบำนาญรายเดือนตลอดชีพ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ไม่จำเป็นต้องออมเท่ากันทุกเดือน เมื่อพร้อมก็ส่งได้ ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือสวัสดิการอื่นจากรัฐตามเกณฑ์ที่กำหนด แค่เริ่มต้นออมง่ายๆ แค่ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง ออมได้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อปี ยิ่งออมมาก ยิ่งได้มากครับ เพราะเมื่อคุณออม รัฐก็จะช่วยสมทบให้ในเดือนถัดไป ผ่านการจ่ายสมทบตามช่วงอายุ ดังนี้ครับ อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี รัฐสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุมากกว่า สามสิบถึงห้าสิบ ปี รัฐสมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อายุมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ปี รัฐสมทบให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ หากนักเรียน นักศึกษา หรือผู้ที่เป็นสมาชิกกอช ทำงานหรือเปลี่ยนมาทำงานในระบบ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังคงเงินในบัญชีไว้ได้ โดยกอช จะนำเงินของคุณไปบริหารต่อ คุณจะได้รับผลประโยชน์จากการลงทุน รวมกับเงินออมของคุณ แต่ช่วงนี้รัฐไม่ได้สมทบให้นะครับ หากในอนาคตสมาชิกออกจากงานในระบบ และส่งเป็นเงินออมสะสมอีกครั้ง ก็จะได้รับเงินสมทบจากรัฐบาลต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปครับ ออมกับกอช มีแต่ได้ ออมง่ายตามใจคุณ ยืดหยุ่นสูง เริ่มต้นออมในวันนี้มีบำนาญใช้หลังเกษียณ ออมสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปี รับเงินสมทบสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี ยิ่งออมเร็ว ยิ่งได้เยอะ ออมสบายได้บำนาญ อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี ออมสบายต่อปี สามพันหกร้อย บาท รัฐสมทบเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี อายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี ออมสบายต่อปี สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท รัฐสมทบเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ออมสบายต่อปี หนึ่งพันแปดร้อย บาท รัฐสมทบเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี สรุปก็จะมีเงินในบัญชี รวมเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ประมาณ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท และจะรับเงินบำนาญรายเดือนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกคน กอช ห่วงใย และอยากให้ทุกอาชีพอิสระและผู้ใช้แรงงานนอกระบบทุกคนมีเงินใช้หลังเกษียณนะครับ เริ่มออมเลยตั้งแต่วันนี้นะครับ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ กอช สนับสนุนทุกการออมอย่างมีเป้าหมายครับ